สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่องช่อง YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้นะครับมีรถหล่อๆมารีวิวให้ชมกันนี่เลยครับพระเอกของเรา เหมือนไหมนะครับบางคนบอกว่าก๊อฟเอา Raptor มารีวิว ไม่ใช่นะครับเป็นชุดแต่งนะครับวันนี้รถที่ก๊อฟมารีวิวเป็น Next Gen Ford Ranger Sport ครับเป็นสปอร์ตขับ2นะครับ ก็ต้องแจ้งเลยนะครับตอนนี้นะฮะ ปี 2024 นะครับปี 67 นะครับราคารถ Ford ก็ได้ปรับขึ้นมานะครับแต่ละรุ่นไม่เท่ากันนะครับก็สปอร์ตนี่ก็ขึ้นมาจากเดิม 10,000 บาทนะครับแต่ว่าเรื่องของแถมเรื่องของอะไรนะครับผมบอกได้เลยว่าจัดเต็มจัดหนักเหมือนเดิมนะครับราคารถมันขึ้นด้วย กลไกทางภาษีแล้วก็เรื่องของตัว อุปกรณ์นะครับชิ้นส่วน part อะไหล่นะครับ เขาขึ้นไปนะครับแต่โปรโมชั่นที่เราได้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าดีๆนะครับครบๆจัดให้แบบเต็มที่แน่นอนนะฮะเดี๋ยวก็วันนี้ก็พาไปชมนะครับสำหรับสปอร์ตขับ2นะครับแต่ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้นะครับรถที่ก็มารีวิวนะครับ Next Gen Ford Ranger Sport นะครับก็ตอนนี้นะครับก็จะมีจำหน่ายขับ2กับขับ4นะครับแล้วก็มีตัว แพ็กเกจ B ขึ้นมานะครับตัวนี้ก็อย่างที่แจ้งนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามา สปอร์ตเนี่ยนะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับเป็นตัว single turbo นะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้าแรงบิด 405 นิวตันเมตรราคาจัดจำหน่ายขับ 2 นะ 984,000 บาทนะครับแล้วก็ตัวแพ็กเกจ B ก็บวกเพิ่ม 60,000 บาทนะครับก็ 144,000 นะครับก็แล้วก็จะมีตัวขับ 4 นะครับ 179,000 บาทนะครับก็ชอบตัวไหนนะครับก็จับจองเป็นเจ้าของได้นะครับสีพิเศษบวกเพิ่ม 10,000 บาทมีสีส้มนะครับ รูปแบบการตกแต่งไม่ตายตัวรูปแบบนี้แต่งได้กับ 4 ประตูทุกรุ่นนะครับ วันนี้รถที่เรามารีวิวเป็นสีเทานะครับต้องบอกกันเลยเป็นสีขายดีมากๆนะครับแล้วคันนี้นะครับใส่ชุดแต่ง Raptor ครับชุดแต่ง Raptor นะครับตัวนี้เป็นกระจังหน้า FORD นะครับก็ใช้คำว่ากระจังหน้า FORD นะครับเพราะอะไรกระจังหน้าตัวนี้นะครับก็จะ แยกให้เลยนะครับตัวที่มีไฟเนี่ยนะครับพวกนี้ที่ก็ใช้คำว่ากระจังหน้า FORD พวกนี้นะครับเป็นกระจังหน้าแต่งเลยนะครับแต่งจ๋าเลยนะครับไม่มีโครงเหล็กไม่มีอะไรนะครับส่วนสีตัวกระจังเนี่ยเดิมเป็นสีดำแบบนี้นะครับเนี่ยเรียกกระจัง Raptor เพราะอะไรเห็นไหม มันจะเป็นชิ้นใหญ่แบบ Raptor เลยนะครับการใส่กระจังหน้าตัวนี้ต้องเปลี่ยนกันชนนะครับเนี่ยแล้วก็ base พื้นฐานเป็นสีดำแบบนี้ท่านใดบอกว่าเฮ้ยก๊อฟพี่อยากทำสีเดียวกับ Raptor เลยได้ไหมทำได้นะครับก็ชอบแบบไหนก็แจ้งนะครับตัวนี้นะครับกระจังหน้า FORD เนี่ยนะครับตัวกล้องนะสังเกตนะครับถ้าติดกับรถรุ่นที่มีกล้องกล้องจะอยู่ที่เดิมนะครับท่านก็จะสบายใจนะครับในเรื่องของว่าติดเข้าไปแล้วระบบจะใช้ไม่ได้ไหมหรืออะไรไหมนะครับก็ ขึ้นอยู่กับความสบายใจนะครับแต่ของผมเนี่ยใส่กระจังหน้าเทียบ1 ต่อ 1หรือกระจังหน้าแท้ก็ ไม่มี ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบในการขับขี่นะครับไฟ LED 3 จุดนะครับเลือกที่จะต่อก็ได้ไม่ต่อก็ได้นะครับสามารถแจ้งได้นะครับตัวนี้นะ ถ้าไฟทรงนี้จะมีสีขาวกับสีส้มนะครับถ้าซีเรียสแจ้งก่อนนะครับเดี๋ยวก็ไปถามร้านให้ว่าตอนนี้มีไฟหรือเปล่านะเพราะพวกนี้บางทีมันนำเข้ามาเป็นชุดเนาะมันก็อาจจะเป็นล็อตๆนะครับล็อตที่มีแล้วก็ล็อตที่ไม่มีนะครับอ่ะไฟหน้านะครับเป็น LED Multi Reflector มีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED นะครับไฟตัดหมอกติดตั้งมาจากโรงงานเป็น LED นะครับรถตัวนี้มีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกหมุนพวงมาลัยไปด้านไหนไฟตัดหมอกด้านนั้นจะติดนะครับ ตัวกันชนนี่ ก็ใส่กันชนสไตล์ Raptor ไปเลยนะครับเพราะคันนี้นะครับเป็นชุดแต่ง Raptor อยู่แล้วนะ คันนี้ใส่ชายกันชนเป็นสีดำนะครับทำสีชายกันชนเป็นสีดำ นะครับแล้วก็มีห่วงลากคู่หน้านะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับตัวสปอร์ตนะครับจะมีห่วงลากคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะสปอร์ต Wildtrak Stormtrak พวกนี้นะครับอ่ะแต่ถ้าเป็น XLT XLS XL Plus XL ลงมาจะมีแต่ด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับคันนี้นะครับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ นี่ ชุดแต่ง Raptor นะครับกระจังหน้ามีแล้วกันชนหน้ามีแล้วจะพลาดคิ้วล้อได้ยังไงใช่ไหมต้องมีคิ้วล้อด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นคิ้วล้อทรง Raptor นะครับเราเดินด้วยยางนะครับแล้วก็ยึดนะครับกับตัวพุกล็อกเดิมนะครับนี่เห็นไหมนะครับมาตรฐานมีอยู่แล้วนะครับคันนี้นะครับ เปลี่ยนแม็กนะครับแม็กเดิมเนี่ยนะครับขนาด18นิ้วนะครับแต่คันนี้เราใส่ แม็ก18เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนนะครับเป็นแม็กแต่งเป็นมาเวลนะครับเป็นมาเวลนะครับเป็น มาเวลดำนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนยางนะครับเป็นยางโยโกฮาม่านะครับตัวนี้เป็นยาง AT นะครับก็วิ่งบนถนนดำได้ดีนะครับแล้วก็ลุยได้นะครับตัวนี้มันจะเริ่มเขาเรียกว่าอะไรครับยางเดิมติดรถเนี่ยมันเป็นยาง HT Hill Terrain พวกนั้นอ่ะเหมาะกับวิ่งบนถนนดำเลยนะ ลุยเนี่ยลำบากเพราะว่าแก้มยางมันบางอาจจะมีการแตกหรือบวมได้ง่ายใช่ไหมครับแต่พวกนั้นอ่ะเบาประหยัดน้ำมันตัวนี้นะครับแก้มยางมันก็จะหนาขึ้นมานะครับไปลุยได้ในระดับหนึ่งเสียงก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยเพราะดูจากร่องยางถูกไหมครับร่องยางตัวนี้มี ความลึกมากกว่าแน่นอนครับก็จะมีเรื่องของเสียงลมเข้ามานะครับหรือท่านใดบอกว่าเฮ้ยก๊อฟพี่ลุยเป็นหลักนะครับแล้วก็ถนนดำด้วยนะครับก็อาจจะไปใส่พวกยาง RT ก็ได้นะครับ จนสุดท้ายนะครับบางคนแบบลุยจ๋าเลยนะครับก็ไปใส่ยางมัดก็ได้นะครับหรือยาง MT นะครับก็แล้วแต่ชอบแต่คันนี้นะครับที่เปลี่ยนนะลูกค้าต้องการให้ สวยลงตัวแล้วก็เรื่องของตัว offset ล้อนะครับ เห็นไหม มันมี ความพอดีนะครับที่ออกมาจากตัว ซุ้มล้อนะครับถ้าผมให้ดูนะถ้าเป็นของเดิมขออนุญาตนะครับอันนี้ต้องขออนุญาตนะเห็นไหม เนี่ยถ้าเราใส่ชุดแต่งแล้วล้อเดิมล้อมันจะหุบแบบนี้ นะครับอันนี้ให้ดูนะครับแต่เดี๋ยวดูนะคันนี้อย่างหล่อเลยสีดำเนี่ยอีกคันหนึ่งนะครับอันนี้เราให้ดูเปรียบเทียบนะครับ แก้มเทอร์โบสัญลักษณ์ของตัวเกียร์6 speed นะครับคีบระบายความร้อน กระจกนะครับข้อเป็นสีเทากาไฟมีไฟเลี้ยวนะครับคันนี้ใส่กันสาดแท้ครับนี่กันสาดแท้นะครับทรงจะ slim นะครับก็จะมีขนาดเล็กจนขอบบนเนี่ยจะเห็นสีรถนะครับแล้วก็สังเกตจากข้างหลังเห็นไหมมันจะไม่สุดขอบนะถ้ากันสาดแต่ง มันจะยาวสุดขอบตรงนี้คุมไปหมดเลยนะครับ ฟิล์มติดเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับเบ้ารองมือนะครับคันนี้ก็ใส่เป็นสีดำมือเปิดนะครับเป็นสีเทากาไฟนะครับ พูดง่ายตัวสปอร์ตเนี่ยชุดแต่งนะตัดเทากาไฟทั้งหมดนะ มีระบบ smart key ก็ touch ล็อกรถกำมือปลดล็อกรถได้เลยนะครับถ้ามีรีโมทอยู่ที่ตัวนะเราไม่ต้องควักรีโมทออกมาเลยนะครับตัวสปอร์ตบันไดเป็นสีดำนะฮะนี่ นะครับสวยงามเลยนะครับใส่ครอบฝาถังน้ำมันนะครับเป็นสีดำด้านใส่ roll bar เหล็กนะครับ ทรงขายาวของ Outlander นะครับทรงนี้ได้รับความนิยมเยอะมากนะครับเพราะหนึ่งอะไรพวกนี้ตรงรุ่นนะครับสามารถต่อถาดขนสัมภาระได้นะครับแล้วก็เรื่องของความสวยงามนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับตัวสปอร์ตมีมาให้อยู่แล้วนะ อุ้ย ติ๊กเกอร์ชุบนะครับ ไฟนะครับไฟท้ายก็เป็น LED นะตัวนี้ก็จะเป็นแบบ half นะครับก็จะมีอยู่มุมบนตรงนี้นะครับที่เป็น LED ก็คือรีเบรกนะครับเลี้ยวถอยยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ ฝาท้ายนะครับเป็นแบบผ่อนแรง Easy Lift นะครับก็มีน้ำหนักเบานะครับมีไฟเบรกดวงที่3สปอร์ตเนี่ยมีกล้องฝั่งที่โลโก้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับแล้วก็ตัวชายกันชนนะครับก็เป็นสีเทากาไฟ นะฮะนี่อันนี้กันชนกับกระจังหน้าเดิมเราคืนนะครับส่วนใหญ่แต่งอย่างเงี้ยนะครับสิ่งเดียวที่เราไป turn ก็จะเป็นล้อนะครับนอกนั้นอุปกรณ์เราก็จะคืนนะฮะเดี๋ยวพาไปดูภายในหน่อยนะครับเพราะคันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ล้างรถอีกทีนึงปึ๊บ เราใส่ผ้ายางแท้นะครับผ้ายางแท้ด้านหลังนะครับก็จะมีแอร์หลังมี12โวลต์180วัตต์นะครับภายในเป็นเบาะหนังนะครับสีจะเป็นสี two-tone ด้านบนเป็นสีครีมนะครับมี ที่โหนขึ้นนะครับทั้งเสา B และเสา A นะครับแล้วก็มีด้านบนนะครับด้านบนก็จะมี3จุดนะจะไม่มีฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับ ดูไปด้วยกัน นะครับอึ๊บนะครับ ข้างประตูก็เติมน้ำมันก็กดปลดล็อกตรงนี้นะครับมันใช้ central lock เดียวกับประตูเนาะนะครับดับเครื่องปลดล็อก นะครับแล้วก็เติมน้ำมันดีเซลได้ทุกชนิดชุดควบคุมกระจกนะครับมือเปิดเป็นแบบซ่อนนะครับเบาะปรับ6ทิศทางตัวนี้ปั๊มขึ้นลงปั๊มพนักพิงเดินหน้าถอยหลังก็จะอยู่ใต้เบาะเหมือนกันนะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ ฝั่งผู้โดยสารปรับ4นะ พวงมาลัยปรับได้4ทิศทางนะครับที่สำคัญเลยคือเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับควบคุมรถง่ายนะครับน้ำหนักเบานะครับมีความแม่นยำนะครับเป็น push start นะครับเหมือนก็บอกไฟหน้าออโต้นะที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้อยู่แล้วนะครับเปิดแค่ไฟตัดหมอกอย่างเดียวนะจิ้มนี้นะครับ หรี่แสงหน้าจอนะครับ จอหลังพวงมาลัยและจอกลาง ปรับระดับไฟสูงต่ำ จอหลังพวงมาลัยเนี่ยก็ 8 นิ้วนะครับ แล้วก็รถเนี่ยจะมี cruise control กับ limit speed มาให้ นะครับ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติมีที่ต่อกล้องนะครับ แล้วก็จอกลางขนาด 10 นิ้วนะ Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass สั่งงานสตาร์ทรถได้นะครับ เพราะเป็นเกียร์ออโต้ รองรับโทรฉุกเฉินนะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุ แอร์อิสระแยกซ้ายขวาด้านหน้ามี Wireless Charge ครับ USB Type A Type C นะครับ แล้วก็ มีโหมดการขับขี่ 4 โหมดนะครับ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเล่น manual ได้ เบรกมือเป็น manual นะครับABS นะครับ EBD ป้องกันล้อล็อกกระจายแรงเบรกมี HLA ออกตัวบนทางลาดชันมี ROM ป้องกันการพลิกคว่ำมีนะครับ ESP TCS นะครับเสถียรภาพการทรงตัวป้องกันล้อหมุนฟรีมีนะครับ แอร์แบ็กรถรุ่นนี้มี 6 ใบ นะครับ ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามแล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกับนะเบอร์โทร ID ไลน์กับขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ